สวัสดีครับเจนะครับ BitcoinMiner นะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้าเครื่อง L7 นะครับแต่เป็น L7 รุ่นพิเศษนะครับที่ Bitmain ได้ผลิตออกมาใหม่นะครับเป็น L7 9300 MH นะครับก็เป็นเครื่องขุด Litecoin ที่แรงที่สุดตอนนี้นะครับที่จะมีออกมานะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันนะครับว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไงนะครับ 9300 mH นะครับตอนนี้รายได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราดูกันนะ ก่อนอื่นมาดูรายได้ของ L7 กันก่อนนะครับรายได้และการคืนทุนนะครับ ของ L7 ตอนนี้นะครับจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราไปที่ตัวของเว็บนะครับ ที่แสดงรายได้ของเครื่องขุด Bitcoin นะครับหรือ Litecoin Dogecoin อัลกอริทึมต่างๆนะครับคือ ASIC Value นะ ตัวนี้นะครับเราเลื่อนลงมานะครับก็จะเห็นตัวของ L7 นะครับตัว 9.16 9.05 นะครับตัวนี้จะรุ่นกลางๆก็คือ 9.3 นะครับ เราเอา 9.5 เป็นหลักก็ได้นะครับเพราะว่าแรงขุดเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 9.5 อยู่แล้วนะครับตัว 9.16 เนี่ย 9.05 เนี่ยก็จะวิ่งอยู่ประมาณ 9,300 อยู่นะ เฉลี่ยประมาณ 9,200 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่แล้วตัวนี้ผมว่าก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 9,500 นะ เดี๋ยวเราดูรายได้ของ ตัวเครื่องนะครับก็คือต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ 1,700 นะครับ34 ดอลลาร์นะครับ ก็อยู่ราวๆนะครับ3คูณด้วยเรท33 บาทนะครับจะอยู่ที่ 57,000 ต่อเดือนนะครับ ถ้าหักค่าไฟนะครับ 57,200 นะครับ ก็ จะอยู่ที่ ค่าไฟประมาณ 8,500 นะครับ ถึง 9,000 นะครับ 9,000 ละกันในเรทไฟปกตินะ ก็จะเหลือ 48,200 นะครับต่อเดือนนะครับ การคืนทุนก็จะ ตอนนี้เครื่องนะครับราคาอยู่ 790,000 นะครับ 48,200 หาร 790,000 นะครับ 48,200 นะครับ ก็อยู่ราวๆ16 เดือนกว่าๆนะครับ ในตอนนี้นะ แต่ถ้าเกิด ตัวของค่าไฟถูกลงไปหน่อยนะครับเหลือประมาณ 7,500 นะในการฝากวางที่ค่าไฟถูกหน่อยก็ตกประมาณเดือนละ 50,000 ต่อเดือน นะครับก็จะประหยัดลงไปนะครับเหลือ 50,000 นะ ก็จะคืนทุนใน15 เดือนกว่าๆนะครับก็คือภายใน16 เดือนนะครับ อ่ะโอเค เราก็ดูเครื่อง เหรียญตอนนี้ที่ขุดได้นะครับ การตัวนี้อัลกอริทึมคือ Scrypt นะครับ เหรียญที่ขุดได้ก็จะมีตระกูลของ NLG นะครับ GEM นะครับ EMD นะ Dogecoin นะครับ FLO นะครับ Litecoin นะครับ แล้วก็ EMC 2 นะครับ แล้วก็ XVG นะ แล้วก็ DGB แล้วก็ AUR นะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ตัวนี้ขุดได้นะ แล้วก็ pool ที่สามารถขุดได้นะครับใน L7 ก็จะมี NiceHash นะครับ NiceHash ก็จะขุดเหรียญ ไม่ว่าจะไปขุดเหรียญไหนตระกูลด้านบนนี้หมดเลยนะ แล้วก็จะจ่ายเราเป็น Bitcoin นะครับ ตัวของ NiceHash นะครับ แล้วก็ Pool In Pool In ก็ เป็น pool ที่ได้รับความนิยมอยู่เหมือนกันนะครับ Antpool ก็เป็น pool เดียวกับที่ผลิตเครื่องขุดนะครับ แล้วก็ Litecoin Pool นะครับ ก็เป็น pool สำหรับ Litecoin นะครับ den.org นะครับ แล้วก็ Easy to Mine นะครับ ก็เป็น pool หนึ่งที่ได้รับความนิยมเหมือนกัน แล้วก็ จะมีส่วนของ VIBC นะครับ ที่ตัวนี้ก็เป็น pool ที่ได้รับความนิยมในไทยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะ ค่อนข้างจะมีฟังก์ชันเยอะนะครับในการใช้งานนะ แล้วก็ มีการปรับแบบ auto นะครับ transfer หรือ สามารถ auto exchange เป็น Bitcoin ได้เลยนะครับ ผ่านระบบของ Asset ของเขานะครับ สามารถ convert ได้แล้วก็ auto withdraw ได้ นะ แล้วก็หลักการดู Asset ค่อนข้างจะ ควบคุมง่ายนะครับการแจ้งเตือนค่อนข้าง รวดเร็ว นะ ก็เป็นอีก pool หนึ่ง ประมาณนี้นะ โอเค อย่าช้าอยู่ใยนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันดีกว่านะครับ ว่าหน้าตาของ L7 9300 mH หน้าตาจะเป็นยังไงนะ ครับ เดี๋ยวอ๋อลืมไปย้ายไปจอใหญ่ก่อนครับนะ นี่นะครับ ก็คือ L7 นะครับ 9,500 mH นะครับ เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้ 9,300 mH นะครับ แต่แรงขุดน่าจะประมาณ 9,500 นะ ต้องลองดูกันว่าถึงไหมนะ ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอเปิดกล่องก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราแกะกันเลย โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเปิดกล่องนะครับ ตัวนี้นะครับ L7 9300 นะ เราก็กรีดนะครับ สติ๊กเกอร์ที่แปะมานะครับ ตอนนี้เครื่องนี้ก็ เป็นเครื่องขุด Litecoin Dogecoin นะครับที่ ออกมานะครับ ที่จัดส่งออกมา หลังจากที่ Bitmain นะครับ ได้ส่งตัว 95050 นะ ให้กับ dealer นะครับเขาก็จัดส่งตัวนี้ นะครับให้กับ dealer แต่ไม่ใช่ตัวที่ออเดอร์กันไปนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ของที่ออเดอร์ไว้นะครับ เพราะตัวนี้เนี่ย จะออกมาตอนหลังนะครับ ส่วนมากที่ออเดอร์ไว้จะเป็นตัว 9050 นะครับที่เขาส่งออกมา ครับ ตัวนี้ ออกมาแล้วนะครับ วันนี้ต้องสั่งแยกนะถึงจะได้ตัวนี้ออกมา ครับ แต่ถ้าเกิด dealer เนี่ย ที่จะยอมส่งตัวนี้ก็คือ ต้องเอาตัว 8800 มาด้วยนะครับ ถึงจะได้ 9300 นะ แต่ 8800 มันต่ำกว่าเยอะนะผมก็เลยยังไม่เอามาทีเดียวแต่อาจจะมีบางล็อตนะครับมี 8800 มา test ให้กันดูด้วยนะครับอันนี้ 9300 นะ อันนี้ก็ใหม่เทียบนะฮะ กล่องก็จะมี ตัวของโฟมนะ อยู่ด้านในนะครับ โฟมแบบนี้อยู่ด้านในนะ ด้านหลังด้านแล้วก็ด้านบนนะครับ แล้วก็จะมี คู่มือนะครับ คู่มือแต่ไม่ใช่ใบ warranty ไม่มีนะครับไม่มีตัวนี้ไม่มีใบ warranty แถมให้นะครับใช้ serial หน้าเครื่องนะครับแล้วก็ใช้ serial ของการ์ดอ้างอิงกันนะครับ ถ้าสลับไปนะครับ เขารู้นะตัวนี้เนี่ย Bitmain ไม่ได้แปะวอยที่ตัวเครื่องมาแต่ว่า ถ้าสลับการ์ดไปนี่เขารู้เลย นะครับแล้วก็ ถ้า ตัว serial เนี่ย ต้องอิงกับการ์ดด้วยนะครับผมเคยส่งไปเคลมแล้ว การ์ดเนี่ย serial ไม่อิงกับตัวเครื่องก็ ถือว่าหมดประกันนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการไหม้นะส่งเคลมไม่ได้นะจ๊ะ เราก็จะบอกไว้แล้วแหละว่าควรระวังอะไรบ้างนะครับที่นอกเหนือประกันเขานะครับซึ่งเยอะมากนะครับ จริงๆก็เหมือนบ้านเรานะครับที่ซินเน็กเขาก็จะ มีประกันจริงแต่ว่าไปส่งจริงๆนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขในการรับเคลมนะครับที่ค่อนข้างเยอะ ซับซ้อนแล้วก็ช้ามากๆนะครับ ซึ่งไม่ต่างจากส่งเคลมจีนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดลองไปถามซินเน็กเคลมการ์ดจอนะครับ ตอนนี้ก็ 1-2 เดือนนะ ส่งจีนก็ 1-2 เดือนไม่ต่างกันนะครับบอกเลย นะ ยกเว้นที่ร้านที่บางร้านเนี่ย เขา มีตัวการ์ดสำรองไว้ที่จะ เคลมให้ลูกค้าได้เร็วขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ตัวพวกเครื่องแพงๆเนี้ย จะไม่มีนะครับ อันนี้ก็ต้องส่งเคลมทางจีนนะ ตัวนี้ก็สามารถส่งผ่านเว็บได้หรือจะฝากทางเราส่งก็ได้นะครับ ถ้าส่งเคมก็จะอยู่ที่ประมาณโลละ 1,500 นะ ตัวนี้ก็ตกอยู่ประมาณ 25,000 นะครับ ไป 1,000กับ 500นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราแกะมาให้ดูด้านในกันครับ ว่า ด้านในนะครับ เป็นอย่างไรนะ ก็แกะจากด้านล่างนะครับ แล้วก็ ด้านล่างมันเป็นปกตินะครับ เครื่องใหม่แกะกล่องเลยก็มีบ้างนะ รอยผุดเพราะว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับเขาตั้งวาง test นะครับ ก็เป็นแล้วนะ อ่ะ พอแกะออกมานะครับ ก็จะเห็นว่า มันไม่เอี่ยมนะครับ นี่เห็นไหม กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับ อ่ะเนี่ยฮะ ตรงนี้ 9,300 ตัวนี้ที่เขาเปิดออเดอร์กันตอนหลังนะครับ เราก็ มีคนออเดอร์ไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเจ้าของอยู่แล้วนะ โอเค ตัวเครื่องจะอธิบายว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถ้าวางใกล้ๆก็เข้ามานิดหนึ่งนะ อย่างแรกนะครับก็ มี Antminer นะครับ ด้านหน้ากับด้านบนนะครับ ด้านบนก็มี Antminer นะ แล้วก็ มีพัดลมด้านหน้า2ตัว เป็นพัดลม 12 เซน นะครับ ตะแกรงสีดำนะ ตะแกรงสีดำ พัดลมเป็น พัดลมแบบ7ใบพัดนะครับ บางคนก็ชอบ7บางคนก็ชอบ6นะ 4ก็มีนะครับ แล้วแต่นะครับ ต้องลองใช้กันดูว่า บางคนบอกเอ้ยเสียงอันนั้นต่างกันยังไงมันอาจจะเสียงต่างกันนะความทุ้มความแหลมอะไรเงี้ย นะ ซึ่งมันแล้วแต่คนชอบมากกว่านะครับ ส่วนพัดลม power ก็จะมีอยู่3ตัวนะครับ พัดลม power เสียงไม่ค่อยดังมากนะ พอๆกับตัว APW 12 เอ้ย APW 7 กับ APW 3นะ แต่ตัวนี้ APW 12 นะครับ ตะแกรงเป็นสีดำเหมือนกับตัวของพัดลม เครื่องนะครับ มี power 2 ซอสนะครับ ก็คือ ตัว ซอสหนึ่งเนี่ยมันจะ เป็น power นะครับ2ซอสตรงนี้นะ ก็คือซอส จ่ายไฟนะครับ มี2ซอสนะครับ แต่ต้องทำงานพร้อมกัน เสียบเส้นเดียวไม่ทำงาน ต้องเสียบ2เส้นถึงจะทำงานนะครับ ด้านหน้ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มี SD card นะครับ ไว้สำหรับลงเฟิร์มแวร์ นะครับ เวลามีเฟิร์มแวร์ใหม่มา จะลงผ่านเว็บ แต่ลงไม่ผ่านก็ต้องมาลงผ่าน SD card นะครับ แล้วก็ IP report นะครับ หรือเวลาติดไวรัสนะครับ ก็ต้องลงผ่าน SD card นะ บางทีมันลงผ่านเว็บไม่ผ่านนะ เวลาติดไวรัส นะ แต่ตัวของ S19 L7 ยังไม่ค่อยมีไวรัสนะ ตัว IP report นะครับ IP report เนี้ยคือเป็นการ กดส่ง IP นะครับ ไปหาโปรแกรมของ Bitmain ชื่อว่า IP Reporter นะครับ เพื่อจะแสดง IP นะ แล้วก็ตัวของ LAN นะครับ ไว้สำหรับเป็นพอร์ต 100 เมกนะครับ 100 เมก แล้วก็ใช้สำหรับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อที่จะให้มันสามารถลิงก์ไปที่ pool ได้ เพื่อให้มันขุดเข้าไปที่ pool แล้วก็โอนเงินมาให้เรานะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูกันในคลิปหน้านะ แล้วก็ไอปุ่ม reset เนี่ยก็คือไว้กดไว้ 7 วินะครับ จะเป็นการ reset เครื่องนะครับ เอาปากกาจิ้มนะ จิ้มค้างไว้ 7 วิ เป็นการ reset เป็นค่าโรงงาน default นะครับ แล้วก็ไฟ status ตรงนี้ที่มีบอกตัวแดงกับเขียวนะครับ คือปุ่ม fault กับ normal นะครับ fault ก็คือเครื่องมีปัญหา แต่ fault ตัวนี้ไม่ค่อยบอกว่าการ์ดมีปัญหานะ ส่วนมากจะบอกว่าติดต่อ pool ไม่ได้นะครับ เครื่องร้อนเกินไปนะครับ ติดต่อ pool ไม่ได้มันก็จะมีหลายสาเหตุนะ power card อินเทอร์เน็ตนะครับ หรือจะเป็นความร้อนเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ normal ก็คือเวลาเครื่องทำงานปกติ มันก็จะไฟเขียวกะพริบนะครับ แล้วก็ไปด้านข้างนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ไม่มีอะไรเป็นอลูมิเนียมตัวเครื่องนะครับ บอกตัวของโรงงานผลิตต่างๆนะครับ แล้วก็detail ของกำลังไฟที่ใช้ได้นะครับ จะอยู่ 200 ถึง 240 เพราะงั้นห้ามไฟตกนะครับ ต่ำกว่า 200 เครื่องอาจจะมีปัญหาได้นะ แล้วก็บอกมาตรฐานของจีนต่างๆนะครับ พอมาฝั่ง power นะครับ ก็จะเป็นฝั่งของโรงงานผลิตเหมือนกัน แล้วก็ voltage ที่รองรับได้เหมือนกับฝั่งนู้น แต่บอกว่าเป็น APW 12 นะครับ รองรับนะครับไฟนะ output มี2ซอสนะครับ ตอนแรกคือ 14-17 โวลต์ครับ 182 แอมป์อันเนี้ยไว้จ่ายให้กับการ์ดนะครับ แล้วก็ 12 โวลต์ 18 แอมป์อันเนี้ยจะไว้จ่ายให้กับตัวของ control แล้ว control ก็ไปจ่ายพัดลมหน้า 2 หลัง 2 นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นพัดลมจ่ายให้พัดลมตัวของ power ด้วยนะครับ แล้วก็แต่พัดลม power ไม่ได้อยู่ในสเปคนี้นะ มันจะอยู่ข้างในของมันรวมๆแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องผลิตจากจีนนะ ตัวนี้ประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องด้านบนนะครับ จะเป็นบาร์เหล็กนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเดี๋ยวเราแกะ เวลาเราจะทำความสะอาดเครื่องนะครับ แนะนำว่าไขแค่พัดลมออกนะครับ แล้วก็เป่าฝุ่นนะครับ แล้วก็ไขพัดลมหน้าเป่าฝุ่นออกด้านหลังแค่นั้นนะครับ แล้วก็ตัวด้านบนนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องไขออกนะ มันเป็นส่วนของ control นะครับ แล้วก็ส่วนของ จอดับไปนิดนึงนะครับ เป็นส่วนของ control นะครับ แล้วก็ ส่วนของ ตัว การ์ดที่จะจ่ายไฟให้กับตัวของ power นะครับใส่น็อตตัวเดียวนะ กดปุ่มนะครับ เปิดขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นส่วนของด้านบนนะครับของตัวเครื่อง ก็ จะเห็นนะครับ ระบบจ่ายไฟของตัว เครื่องนะครับ ก็คือจะมี จ่ายให้กับการ์ดนะครับ เป็นบาร์เหล็กนะครับ เชื่อมมาต่อกับ power นะครับ เป็นขั้วบวกและขั้วลบ เข้าไปที่การ์ดทั้ง 3 ใบนะครับ แล้วก็สายแพรนะครับ ที่จะส่งข้อมูลไปจาก control นะครับ control ก็จะมีตัว CPU มี ROM นะครับ แล้วก็มีแรมของมันในตัวนะ ก็ ต้องให้ขั้วทุกอย่างแน่นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปแกะดูนะเพราะส่วนมากมันจะแน่นมาอยู่แล้วแหละนะ แต่ถ้าเกิดมันมีปัญหาก็แกะมาตรวจสอบดูได้นะครับ แล้วก็ตัวจ่ายไฟจากตัวของ power นะครับ มาเข้า control นะครับ สั่งการ์ดทำงานนะครับ การ์ดก็ จะ ดึงไฟจาก power นะครับ มา run นะครับ ตัวนี้ก็จะ control ก็จะสั่งให้ power นะครับ จ่ายไฟด้วยนะ แล้วก็จ่ายไฟไปยังพัดลม แล้วก็ปรับรอบพัดลมได้นะครับ ปกติมันจะมีแค่ขาวดำใช่ไหมไอ้ดำแดง นะครับ ที่จ่ายไฟพัดลม แต่ว่ามีเหลืองน้ำเงินเพื่อปรับรอบนะครับ แล้วก็เนี้ยเป็นปุ่ม reset ปุ่ม SD card อะไรเงี้ยข้างหน้า นะครับ ส่วนมากถ้า เกิด control เสียนะครับ ตัว CPU นะครับ ที่อยู่ตรงเนี้ย ตัวตรงกลางนะครับ เหลี่ยมๆนะครับ มันจะร้อนนะครับ อันนี้คือ control เสีย นะ แต่อาการอื่นก็มีนะครับ ที่เป็นอะไรอื่นๆนะ แต่หลักๆเลยที่เสียแน่ๆคือ ถ้าเกิดมัน CPU ร้อนมากๆ ก็ ตัว control เสียนะ ส่วนตัวการ์ดเนี่ยอาการเยอะนะครับ หลายหลายแบบต้องไปนั่งไล่ นะ เดี๋ยว อนาคตนะครับ ถ้าเปิดคอร์ส L7 นะครับ ก็จะมีS19 ก่อนนะครับ และอาจจะมีคอร์ส L7 ในอนาคตนะ ในการสอนซ่อม คอร์สก็ S19 J Pro นะครับ ก็น่าจะเริ่มประมาณ ตัวของเดือน เมษายนนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมีอาจารย์มาสอนนะครับ ที่เขาได้ Certificate นะจาก Bitmain นะครับ ในการ training นะ แล้วก็ เป็นคนที่เคยมีประสบการณ์ซ่อมมาก่อนนะครับ แล้วเราก็เช็คทุกอย่างแล้วก็ปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็ขันน็อตนะครับ ด้านหลังกลับเข้าไปนะ ตอนนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ในการเปิดตรงนี้เพราะว่า ก็มีผลต่อการทำงานของเครื่อง นะ ถ้าเกิด เรา ดูแลไม่ดีนะจะเครื่องมีปัญหาได้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่อง S19 เอ้ย L7 9300 mH นะครับ ด้านหลังมีอะไรอีกก็ มีพัดลมนะครับ2ตัวด้านหลังนะ เป็นตะแกรงสีดำเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตัว power นะครับ ไม่มีพัดลมนะ แต่ห้ามนะครับ เวลาบางคนใช้ระบบกั้นห้องร้อนเย็นนะครับ ดันเจาะช่องแค่พัดลมนะครับ ไม่เจาะช่องให้ power นะครับ แล้วดันติดเลยนะครับ ตรงนี้ power ระบายความร้อนไม่ได้นะครับทำให้ power เสียมาเยอะแล้วนะครับ power เสียก็จะมีผลกระทบต่อการ์ดได้ นะ งั้นเจาะช่องให้มันเผื่อ power ด้วย นะครับ เจาะมาเลยอย่างนี้นะครับ ปึ๊บอย่างนี้เลยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวผมวัดให้ดูว่าเจาะช่องกี่เซนเราวัดขนาดช่องนะครับ ก็ช่องนะครับ ให้เจาะอยู่ราวๆนะครับ19 เซนนะครับ19 ถึง 20 เซนนะ ประมาณ 19.5 เซนนะครับ กำลังดีนะ 19.5 เซนนะครับ ช่องกว้าง 19.5 เซนนะครับ แล้วก็สูงนะครับ สูงเนี่ยเท่ากับพัดลมนะครับที่เข้าได้นะครับ ก็เป็น 25 เซนนะครับ เจาะช่องสูง 25 เซน นะ หรือ 24.5 แต่ 25 ไปเลยนะครับ สูง 25 เซนนะ สูง 25 กว้าง 19.5 ถึง 20 เซนนะครับ ถ้าเผื่อก็ 20 เซนไปเลยได้ นะฮะ ก็ 19.5 แล้วกันนะครับ พอดีช่องจะได้ลมไม่ตีกลับนะ 19.5 กับ 25 เซนนะครับ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ สูง 25 กว้าง 19.5 นะครับ ในสำหรับ L7 นะ X19 ผมว่าก็ขนาดเดียวกันนะครับ ใช้ขนาดนี้ได้เหมือนกันนะ ประมาณนี้นะครับ รีวิวเจ้าตัว L7 นะครับ 9,300 mH นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะ มาสอนใช้การใช้งานนะครับ แล้วก็รันดูนะครับว่า แรงขุดนะครับจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เปิด เครื่อง เปิดกล่องนะครับ แล้วก็บอกรายละเอียดของเครื่องอย่างละเอียดเลยนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม Jay BitcoinMiner นะครับ ว่ามีคลิปใหม่อะไรก็จะ ได้มาลงมาแชร์กันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็ ตัวที่ออเดอร์กันไว้นะครับ Bitmain ก็ทยอยส่งออกมาอยู่นะครับ ต้องขออภัยในความล่าช้านะครับของ Bitmain ด้วยนะ เพราะว่าเรา พยายามเร่งโรงงานให้ส่งให้เร็วที่สุดแล้วนะครับ แต่โรงงานเขาก็ติดปัญหาเรื่อง Material แล้วก็เรื่องของ ตัว ด่านขนส่งที่มีการตรวจโควิดอย่างเคร่งครัดนะครับทำให้ของล่าช้านะครับ ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ